ครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุขุสุคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันพฤหัสนะครับวันพฤหัส ที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันพฤหัสบดีที่สามสิบเอ็ดนะครับก็มาตามต่อกันอีกนะครับกับหวยลาวพัฒนานะครับ ของเซียนนาดีนะครับ จะสิลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับผลหวยลาวออกนะครับ เก้าเก้าสองนะครับ ห้าสองเก้านะครับ เก้าเก้าสองห้าสองเก้า ครับนี่คือผลหวยลาวออกรอบที่แล้วนะครับ เอาใส่ละเขียนเลย ครับนี่คือผลหวยลาวรอบที่แล้วนะครับออก <coughs> เมื่อคืนนะครับ เก้าเก้าสองนะครับห้าสองเก้านะครับส่วนเลขไทยสามตัวกับห้าสองเก้านะครับ เลขไทยสองตัวกับสองเก้านะครับ ส่วนเลขล่างนะครับออกสองห้าครับ ครับ ของเซียนนาดีกับลุดนะครับเด้อพี่น้องครับ เลขวิ่ง อันนี้สุดเอาลงใส่โค้งสุดท้ายให้พี่น้องเฮานะครับกระลุดนะครับ ครับนี่คือเลขสุดเอาลงในกลุ่มนะครับโค้งสุดท้ายกระลุดไปนะครับ ครับ ก็เสียดายโอกาสนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายของเซียนนาดีลง <coughs> ไล่สดนะครับให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ เซียนนาดีก็จับคู่ออกมาลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าเซียนนาดี เอฟ ซี ท่านใดได้เข้าเบิ่งใน ไล่สดนะครับไล่สดสรุปโค้งสุดท้ายของเซียนนาดีก็จะเห็นนะครับเพราะว่า เอาคู่นี้ลงนะครับกับคู่หกสามสามหกลงนี่ครับ ส่วนหนึ่งสี่กับสองห้าหนึ่งห้าสองหกนี่ <coughs> บ่ได้เอาลงให้พี่น้องเฮาครับ <coughs> นี่มันมาออกชุดนี้ครับออกชุดนี้ ชุดห้าสองนี่ครับ เซียนนาดีเอาหกสามนะครับลง ครับถือว่าพลาดกันไปอีกนะครับ ก็เสียดายโอกาสอยู่นะครับพอตัวเลข คลิปแรกนะครับเซียนนาดีเอาลงไปแล้วมันสิหลายตัวนะครับ ครับเอามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับ ตามต่อกันรอบใหม่ของลาวพัฒนานะครับ รอบนี้นะครับวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งวันศุกร์ที่หนึ่งบ่เนาะวันศุกร์ครับหวยออกวันศุกร์นะครับ แม่นบ่เนาะ สามสิบสามสิบเอ็ด วันนี้สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนะครับวันศุกร์ที่หนึ่ง ศุกร์ที่หนึ่ง ออกมือเดียวกันกับหวยรัฐบาลไทยนะครับแต่ว่าหวยรัฐบาลไทยออกก่อนนะครับ สิงหาคม สองห้าหกหก ครับลาวพัฒนา ครับของเซียนนาดีนะครับ <coughs> ครับ <coughs> วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับ วิ่งลูดบนล่าง ครับจะให้พี่น้องเฮาเบิ่งชุดเต็มไปก่อนนะครับเด้อนี่คือสูตรของเซียนนาดีนะครับ ชุดเต็มนะครับ เอาปากกาเขียนนะครับบ่แจ้งปานใดนะครับเดี๋ยวสิขยายให้เบิ่งนะครับนี่นี่คือชุดเต็มนะครับเด้อของเซียนนาดี ครับสิคัดตัวใด <coughs> มาลงนะครับเดี๋ยวสิ ลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง นะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดว่าเซียนนาดีเอาตัวลตัวขัดลงแล้วถ้าบ่มักเฮาก็ ส่วนที่เหลือในนี้ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก็ได้เด้อครับเด้อ ครับ <coughs> ครับเลขวิ่งนะครับ <coughs> เลขวิ่งนะครับจะมาตัวใดนะครับ เจ็ดนะครับ เลขวิ่งเจ็ด เจ็ดตัวเดียวนะครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับ จับคู่นะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองหก สองเจ็ด สองแปดครับ สองหกสองเจ็ดสองแปด <coughs> ครับสูตรที่สองนะครับเซียนนาดีบ่ได้เอาลงเลยครับเด้อนี่ เดี๋ยวรอเบิ่งโค้งสุดท้ายของเซียนนาดีอีกรอบหนึงนะครับ ตัวเลขอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่า อยู่ในนี้นะครับเซียนนาดีเอาสูตรหนึ่งลงนะครับเด้อ สองหานี่ตัดออกครับพอมันออกมาแล้วนะครับ ครับสองหานี่เซียนนาดีตัดออกเอาสองแปดมาแทนนะครับ สองแปดมาแทนสองหานะครับ ก็เลยมาอยู่ลักษณะนี้นะครับเด้อ ครับวิ่งเจ็ดตัวเดียวครับ เผลอๆออกฮอดรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องอยู่ในนี้นะครับ เลขในชุดนี้มีสิทธิ์ลุ้นกับหวยรัฐบาลไทยพร้อมนะครับ ครับสิเด่นให้ตัวใดนะครับก็มีอยู่ สองหก สองเจ็ดนะครับเอาล่องสองเหมือนกันครับเลขวิ่ง เด่นเจ็ดรองสองนะครับ <coughs> รอบนี้หกคู่ครับบ่มีตัวกันบ่มีตัว นี่นะครับเขาคือเขารุดคือรุดนะครับ บ่หลายตัวให้พี่น้องเฮานะครับ ครับ ตัวเน้นๆเน้นแห้งก็โมนะครับ มีอยู่สองคู่ ครับมีอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนตัวล่างนะครับพี่น้องก็อย่าประมาทด้วยครับเด้อตัวล่างนี่ ตัวล่างนี่มาได้นะครับมาได้นะครับตัวเด่นส่วนมากก็บ่ใคร เด่นแท้ๆก็บ่ใครเข้าก็มีนะครับ ครับ ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ ครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับสำหรับลาววันศุกร์นะครับที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกหก ลาวพัฒนาเซียนนาดีวิ่งรูดบนล่างเจ็ดกับสองนะครับ เจ็ดกับสองนะครับตัวร่องสองเป็นตัวร่องนะครับ ก็บ่เป็นร่องนะครับเอามาประกบกันเลยเป็นตัวเด่นพร้อมนะครับ จับคู่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับสองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับ ครับก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมัน ไปนำกันสุขูสุขคนเพราะว่าเซียนนาดีสิพา แม่ออกแม่ตนอยู่วัด สามัคคีธรรมวัดที่เซียนนาดีไลฟ์สดลงมื้อเช้านี่ครับพาไปลงอุโบสถนะครับ <coughs> ครับค่อยติดตามตัวเลขยอดอุโบสถนะครับ แม่นนะครับของวัดป่ายางนะครับ วัดป่ายางนี่แม่นตัวเลขปีไก่นี่เขาเต็มๆนะครับของป่ายางยอดอุโบสถนะครับ ครับรอบนี้เขาก็มาตามจังค่อยรอฟังเบื้องผลนะครับเพราะมันเป็น เทิงมือหวยรัฐบาลไทยออกเทิงหวยลาวออกนะครับ ครับตัวเลขอยู่ในนี้นะครับเซียนนาดี บอกไว้เลยว่า เหรียญเทิงหวยไทยได้นะครับเด้อหวยรัฐบาลไทย กับหวยรัฐบาลลาวนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮา สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคมันกันไปนำกันเด้อครับเด้อถูกหวยรวยเบอร์บ่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยลาว ขอให้โชคดีกันสุขสุขคนครับสวัสดีครับ